สวัสดีครับ อ๋อ มียอดธุรกิจให้เหรอครับ โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ ต้องรีบกรอก tracking แล้วเนี่ยโอ้กรอกผ่านแอปง่ายมาก ไปที่สลิป กรอกยอดธุรกิจ เลือกคนที่เราต้องการที่จะกรอก ใส่ยอดธุรกิจ เลือกตัวเลือกที่ถูกต้อง แล้วกดยืนยันได้เลย ยอดธุรกิจของคุณก็จะขึ้น ในหน้าจอนี้ ว้าว กรอก tracking ง่ายมากๆ ต้องกรอกอีก ต้องกรอกอีก กรอกทุกสัปดาห์เลย สวัสดีครับ ผมมีโอกาสทางธุรกิจให้พี่นะครับ สุดยอดเลย พี่รับไว้ด้วยนะครับ มอบโอกาสแล้วอย่าลืมกรอก tracking กรอกผ่านแอปได้ง่ายนิดเดียว ไปที่สลิป ไปที่ Referral เลือกบุคคลที่เราต้องการ กรอก เลือกตัวเลือกที่ถูกต้อง ใส่ชื่อ ใส่เบอร์โทร ใส่ความเร่งด่วน ใส่รายละเอียดต่างๆ แล้วกดยืนยันได้เลย ยอด Referral ของท่านจะขึ้นในหน้าจอนี้ กรอก Referral ผ่านแอปได้ง่ายนิดเดียว สุดยอดเลย โอเค one to one เสร็จแล้ว โอเค ขอบคุณมาก one to one แล้วทำไง กรอก tracking กรอกง่ายๆผ่านแอป ไปที่สลิป เลือก one to one กรอกชื่อคนที่คุณ one to one ด้วย กรอกผู้ขอทำ one to one กรอกสถานที่นัดพบ หัวข้อการสนทนาและกดยืนยันได้เลย ยอด one to one จะขึ้นที่หน้าจอนี้ กรอก one to one ง่ายๆผ่านแอป ง่ายมาก